ฮัลโหลครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองครับผม ภาษาอังกฤษยัง <laughs> สวัสดีครับ
อะไรก็น่าทานไม่สั่งใส่กล่อง
<laughs>
สั่งเพลงมาใส่กล่องมีกำลังขนมประกาศ
เหรอ
กลับบ้าน
พี่พี่จะอิ่มไหมฮะ ต้องเอาต้องเอาอีกต้องเอาอีกสี่สี่จานถึงจะอิ่ม คิดถึงน้องบาสเลยนะครับผมของกินเนี่ย น้องบาสไม่กินงี้ครับ น้องบาสน้องบาสเขากินเนื้อเป็นชิ้นๆครับ เป็นติ่นๆใหญ่
เป็นติ่น
ๆเป็นติ่นๆใช่
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นๆติ่นๆใหญ่ๆนะครับ น้องบาสเขาจะกินแบบนั้น โอ้โห สุดยอด สุดยอด น่ากินมากเลย เดี๋ยวเตรียมตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะ
เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีคนขอให้คอปเตอร์โชว์กล้ามให้ดูครับ วันนี้เตอร์เลยจะมาโชว์กล้ามฮะพร้อมแล้วนะฮะ
หนึ่งสอง
อาหารจานแรกมาแล้วครับผม เมนูชื่อว่าปลาแรดล้นจาน
ล้นจาน
ครับผม
ส่วนนี้นะคะ ความแรดล้นจอ
แรด และเมนูที่สองของเรานะครับ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะครับผมโปะหน้าด้วยกุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ เน้นๆ ขึ้นมา
อ่า
อ่าโรยด้วยกระเทียมเจียวหน่อยๆด้วยนะครับ
อ๋อ ทำไมนั่น
น่ากินมาก
ก็ให้พี่ผมก็ไม่
โอเคขอบคุณมาก
ยัง
เฮ้ย